อ่ะ คลิปนี้คุยกันยาวๆนะ พวกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยที่เขาจับได้ที่อ่าอะไรสระแก้วเหรอ <laughs> มันมีทั้งประเทศนะครับผมนะประเทศไทยเนี่ยมีทั่วประเทศเลยนะนี่พูดตรงๆเลยนะผมไม่ได้โจมตีบ้านเกิดเมืองนอนผมนะประเทศไทยนะนี่ผมก็คนไทยนะอยู่ที่ประเทศไทยนะ ก็เห็นกันอยู่อ่ะ ครับพวกธุรกิจสีเทาสีดำเนี่ยในประเทศไทยเยอะมาก พวกผิดกฎหมายเยอะมาก ผมบอกไง เฮ้ยไปสอบอะไรเส้นทางเงินของกันจอมพลังใช่ไหม <laughs> ผมถึงบอกว่าประเทศไทยก็สมควรมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของพวกม็อบนะที่ออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวกันทุกวันทุกวันเนี่ย สมควรตรวจสอบตรงนี้มากๆครับผม นะ พวกนี้ก็ได้เงินมาจากเงินเทาเงินดำทั้งนั้นแหละครับผมบอกตรงนะ อย่างนั้นมันออกมาเย้ยวเย้ยวกันเพื่ออะไรอ่ะก็ออกมาเพื่อเงินเทาเงินดำทำให้ประเทศนี้ปั่นป่วนประเทศไทยปั่นป่วน เข้าใจไหม ออกมากันเพื่ออะไรเพื่อให้ประเทศไทยนี่ มีปัญหา คือรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยพูดตรงเนี่ยของตระกูลชินวัตรเนี่ย ต้องการเข้ามาปราบพวกนี้พวกบ่อนพวกยาพวกมาเฟียพวก ยาเสพติดพวกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพวกแก๊งสแกมเมอร์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย พวกผิดกฎหมายเนี่ย แต่รัฐบาลแบบนี้อยู่ไม่ได้ นะ มันต้องการรัฐบาลที่หมายความว่าคุณไม่ต้องไปปราบแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ต้องไปปราบยาปราบบ่อนปราบมาเฟีย ไม่ต้องไปทำอะไรเลยอยู่เฉยๆนิ่งๆลอยไปวันหนึ่ง นี่แหละผมบอกว่า บ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมถึงไม่ไว้ใจใครเลย พรรคการเมืองพรรคไหนผมไม่เคยไว้ใจ ไม่เคยเชื่อใจ ยกเว้นพรรคของตระกูลชินวัตร ตอนนี้เท่ากับพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่จะเข้ามาทำตรงนี้จริงๆปราบบอนปราบยาปราบมาเฟียปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เอาของใต้ดินของเถื่อนทั้งหมดขึ้นมาบนดินเนี่ยให้มันถูกต้องตามกฎหมายให้เสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายมี มีพรรคเดียว แล้วมีตระกูลนี้ตระกูลเดียวที่กล้าลุย พวกคนอื่นเข้ามาผมเห็นไม่เคยมีใครกล้าลุย เงียบกิ๊บ ส่วนมากได้ใต้โต๊ะ ถูกต้องไหม เรียกว่าใต้โต๊ะเออ อ่ะเนี่ย ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ใช่ไหมใต้เก้าอี้ใต้เก้าอี้ใต้เก้าอี้เออเออ เนี่ยใต้เก้าอี้ยัดฟึบฟึบฟึบจบไหมอ่าเงียบทำเป็นเงียบปากทำปากอมอะไรไม่รู้ไม่จะทำอะไรเลยเงียบจิ๊บ จากเงินพวกนี้ ผมต้องบอกไง ประเทศไทยนี่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ พูดถึงอ่ะการตรวจสอบ อ่าเส้นทางการเงินของกันจอมพลัง <laughs> ได้ ก็สมควรจะต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของม็อบทั้งหลายได้ที่ออกมา ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเยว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 เนี่ย สมควรไหมสมควรครับผมสมควรนะ ว่ามันเอาเงินมาจากไหนกันได้กันนะมาประท้วงกันเนี่ย มาขับไล่ตระกูลชินวัตรเนี่ย มาขับไล่คนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันก็เอาเงินมาจากนี้ทั้งนั้นแหละเนี่ยที่บอกว่าไปจับแก๊งสแกมเมอร์ได้ที่อ่าอะไรนะสระแก้วไม่ต้องหรอก มันเยอะแยะไปหมดประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ไปลงเลยเนี่ยบางแคเนี่ยบางบอนเนี่ยเพียบ เออไปหาเลย เยอะยังมีอยู่เยอะครับผม ไปจีนบุรีก็สามศูนย์สี่นะที่มีอุตสาหกรรมนะนวนครนะอมตะนครนะ ไปหาดูดีๆ แก๊งนี้จะอยู่กันรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย แต่ ทำไมประเทศไทยไม่มีการปราบเพราะอะไร เพราะแก๊งนี้ให้ไง ให้ใต้โต๊ะกันอยู่ไง พื้นที่ก็รู้ คนแถวนั้นก็รู้ชาวบ้านแถวนั้นก็รู้บางคนเป็นหูเป็นตาเป็นใจให้ด้วยนะ ให้เช่าบ้านกันอยู่เป็นหลังเลย สิบยี่สิบคนให้เช่าเป็นหมู่บ้านเลย <laughs> เป็นร้อยก็มี นะ เยอะแยะไปประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะมาก ไม่ต้องถึงเขมรหรอกเขมรก็เยอะนี่ก็เยอะเขมรเนี่ยมันเป็นทำเป็นคือธุรกิจของเขาเลย เออเขมรนี่ก็ทำเป็นธุรกิจของเขาเลยแต่ประเทศไทยก็ทำเหมือนกัน แอบแอบทำแต่เขาเยอะไหมเยอะครับผมถึงบอกไง บ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ถ้าขาดตระกูลชินวัตรไป นะ หรือขาดพรรคเพื่อไทยไปทั้งบอกตรง ไม่มีใครเอาจริงเอาจังกับพวกนี้เพราะว่าผลประโยชน์ล้วนๆนะ ผลประโยชน์ล้วนๆมาจากไหนล่ะก็มาจากพวกนี้ทั้งนั้นแหละ ที่ออกมาม็อบมาประท้วงวันนี้ก็แหละก็น้ำเลี้ยงจากพวกนี้เข้าใจไหม เออ ที่มี คนนู้นคนนี้ออกมา ทำนู้นทำนี้เนี่ย ก็น้ำเลี้ยงมาจากพวกนี้ทั้งนั้นแหละ พวกอะไรที่มันหลอกล่อให้ประชาชนเข้าใจผิดไขว้เขว มันก็มาจากนี้ทั้งนั้นแหละ อย่างเช่นไทยแดนเนี่ยสมควรจบไปนานแล้วสมควรที่จะต้องไม่มีอะไรมากมาย มันนี่ก็ยังกระตุ้นไฟกันอยู่กระตุ้นไฟกันอยู่เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บ คนจะทำงานรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยจะเข้ามาทำงานจะทำอะไรเนี่ย มันก็ไปกระจุกตรงนั้นหมด เป็นคำพูดของเอาเข้าเอาเข้านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็เป็นกระตุ้นกันนั้นพอกระตุ้นตรงนั้นเสร็จปุ๊บ ประเทศไทยก็จบ ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้ เข้าใจไหมเออ แล้วคนอื่นมาบริหารประเทศก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า คุณจะกำลังจะปราบดีๆกำลังจะทำโครงการอะไรดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยให้ประเทศไทยดูสะอาดสะอ้านให้มันดูดีขึ้น ให้ต่างชาติต่างโลกเขายอมรับ ก็ทำไม่ได้ เพราะว่า มีขบวนการพวกนี้มันขัดขวางอยู่ ขบวนการพวกนี้ก็คือ เถื่อนทั้งนั้นน่ะเงินเทาเงินดำทั้งนั้นแหละครับครับผมนะเยอะแยะหมด นะในประเทศไทยก็เยอะแยะไปหมด นะ อยู่ที่ว่าใครจะปราบใครจะรู้ทันใครจะเอาจริงเอง แต่พรรคการเมืองที่เอาจริงแบบพรรคเพื่อไทยพรรคของตระกูลชินวัตร กี่ครั้งแล้ว รอดไหมล่ะ ครั้งแรกเลยอดีตนายกทักษิณ รอดไหม ไม่รอด <laughs> มันหาวิธีทางออกจนได้อะ วิธีทางมาขับไล่อย่างงู้นอย่างงี้หาช่องทางได้ปั๊บมันออกมาประท้วงออกมากัน แล้วมันเอาเงินมาจากไหนอะมันก็เอาเงินมาจากท่อน้ำเลี้ยงพวกนี้ เงินลงขันพวกนี้ทั้งนั้นเลย เงินพวกนี้เงินพวกพวกนี้คือเงินที่มันลงขันมาแล้วว่าเฮ้ยมึงจะต้องขับไล่รัฐบาลของ อดีตนายกทักษิณ และพรรคของตระกูลชินวัตรเนี่ยอย่าให้เป็นรัฐบาลถ้าเป็นรัฐบาลปุ๊บเข้ามาปราบพวกมันปั๊บ ปัญหาเกิด พวกมันขาดรายได้ขาดกระสุนขาดอะไรทุกสิ่งอย่างหมด รายได้ของมันน่ะ เดือนหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่พันล้านปีหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่หมื่นล้านกี่แสนล้านเข้าใจไหมมันไม่ได้ได้แค่นี้ ถึงบอกว่าเงินลงขันแค่พันล้านสองพันล้านสามพันล้านหมื่นล้าน มันน้อยไป จิ๊บจิ๊บผมบอกตรงนะเงินลงขันเพื่อมาขับไล่ตระกูลชินวัตร ไล่พรรคเพื่อไทย และไอ้สสบางตัวด้วยที่ออกจากพรรคไปเนี่ย ได้เงินเทาเงินดำทั้งนั้นแหละนะ คลิปนี้มาทำเพื่ออะไรผมบอกตรงทำเพื่อให้ทุกคนคนไทยอ่ะมีสมองคิดกันบ้างนี่เรื่องจริงนะ ถึงบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ไม่มีตระกูลไหนดีเท่าตระกูลชินวัตร และพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่ทำจริงปราบจริง ต้องการอยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สะอาดจริง ให้ต่างชาติเขายอมรับต่างโลกเขายอมรับ แต่ ทำไม่ได้ประเทศไทย นี่แหละถึงบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นสื่อเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรมเอ่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้ ม็อบเมิบพวกโอ้โหทุกอย่างออกมาเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อล้มตระกูลชินวัตรให้ได้อย่างเดียวผมถึงบอกว่าผมถึงเห็นใจผมถึงเข้าใจแล้วผมถึงรักและผมถึงศรัทธาตระกูลชินวัตรตลอดไป พวกคุณจะไม่รักไม่ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่คนอย่างผมจะรัก และศรัทธาตระกูลชินวัตรตลอดไปครับผมสวัสดี